ตกมาแล้ว
อาตีกันเริ่มเตา
ตกค่ำนะครับ ก็ย่างเนื้อย่างต่อนะครับ เที่ยวเหนื่อยวันนี้
ที่เดียวจะนำเตา
ถูกล้าน
น้ำตก หรือว่าห้วยจันทร์หรืออะไรนะ
เย็น
สามเตานะครับ
ศรีสะเกษอ่ะ
ตกตกตก
เตาทะเลทะเลหมอก
นั่นทะเลโมของไหน
ศรีสะเกษอ่ะ
เล่มเล่มหมกมีแต่ฝนแล้วนี่
ไปหมอกเหรอ
ฤดูฝนนี่แหละมันมีหมอก
ถูกแล้วเอาให้ยาย เนี่ยตักให้ยายแล้วบอก
โอ้โห กินกันหมด
ยังนี่เพิ่งได้ชิ้นเดียวนี่สุกแล้ว
นี่อันนี้อันมันเอ้ยนี่
อืม อันนี้สไลด์นะ
มันเยิ้ม
มียายของกินเลย
เนื้อย่างเยียวยา
เอาไม่เองไม่ให้ยัง หรือไม่ให้เลย
นี่หนึ่งหม้อนะครับ
ยังไม่กินเลย
อืม
คนกินไม่รู้อยู่ไหนหมด
ต้องใส่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวจะตัดเลย
หนีไปไหนหมดมือ
ต่างหาก เออเบียร์เพิ่ม
จะหมดหรือเปล่า
ไม่ได้กิน
สไลด์
เอาก็ให้ยายก่อนน่ะ
เออนี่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 ตักแล้วไม่เห็น
ๆน่าสวย
น้ำจิ้มเขาเผ็ดเนาะ
ใส่ตรง
อย่างแรก
อีกความ
ไปเจ็บ
ย่างหน้าบ้านเลยนะครับ
ฮะ
ไปเจ็บตัวเองตัว
เป็นไงตัวอะไร
ตัว
ตัวเธอ
เอง ทำนี่
อยู่ไหม
มีแล้ว
โอนมีแก้วแค่นั้นบอกโอน
ไปพลิกแผ่นดินหา
รัวเกียวนี่เตียนี้รัวยานะ
พลิกแผ่นดินหาไปหาไปเอาบ้านเราไป
ตัวตัวเมีย
อยู่ในชั้นข้างบนเฮาอันใหญ่หมดเอา
พูดอะไรหนู
แก้วไหม อยู่ตามพื้นอ่ะแก้วอะ
หาโอ๊ตมาเฮา
แก้วแก้วบ้านเราน่ะไออยู่ข้างในนั่น
เราโตจุดอะไรโต
ไออันขาวขาวน่ะ
ซื้อไว้สักตัง
อันขาวขาว
ลังหนึ่ง
อันแก้วก็เนี่ย
มันแตกหมดหรือมันหายไป กินแล้วเดินไปด้วย
ไอแก้วสีขาวไอแก้วพลาสติกสีขาวก็มีสามสี่อันอ่ะ
สุกยัง ห่อเดี๋ยวไหม เด้งนะอ่ะแบงเดี๋ยวรู้จักมึงนี่มัน
อ่าเดี๋ยวย่างให้ยายก่อนนะ
อันนี้อันนี้เป็นสไลด์มันอันนี้เคียง
เอาไว้จะรู้จำแคมติด
มันย่างได้เร็วไงตัว
สไลด์ได้สวยมาก
พวง
เออ
เลยอ่ะ
เลยเออไหน
สไลด์ได้สวยกว่าด้วย
นี่อันนี้ก็
เออย่างมันอย่างนี้เราไม่ต้องถูมัน โอ้ใคร
เตาหมูจับจริง มันเต้นเลย
หน่อย
ติ้งเด้อ
เป็นสั่งน้องเน็ต
ไอ้ติงมา
พี่แจงเพราะว่าเขาจะเอาจากเน็ตมันถูก
ถ้าน้องสั่งเองคือหมุนนะมือเหย
แม่ไทยอันนี้แม่ เสียแม่ปรับให้สาบิล้น
เนี่ยปรับเลย นี่นี่เอาน้ำจิ้มไปให้ยายด้วย
น้องสั่งตุอีกวันมวยในมวยมัน
ชอบชอบชอบจำรับ
บาราเต้โอ้ยเกิดติโลอย่างเต้เฮ้ย
อืม
นี่อันอะตุยเอ็นเดี๋ยว
ไม่ต้องราดให้แก
เยอะเกินอันเนี้ย
เอาได้ได้ทำไมครับ
ต้องเอาอันถ้วยน้อยๆอ่ะ
ได้
อันนี้เทียบกัน
ก็ย่างให้ยาย
บะพาดกันหน่อยจะหน่อยหรอ
สองเตาตัวนี้ย่าง ยากกว่านะ
แม่ดะไปโดนด่าใบแกเชียงเหยียบไปเลย
ซื้อไอ้ที่เป็นชุดมากี่อันกี่ชุด
ห้าชุด
ห้าชุดเลยเหรอ
เลยเหรอ
มันใส่ใจเอง
เลยเหรอ
เนื้อน้อย
แล้วก็ซื้อ
เนื้อไม่ค่อยมี
แยกมาเนาะตัวสไลด์แยกมาแต่มันสไลด์หนานะตัวเนี้ย
อืม
สไลด์
สไลด์
หาแต่
ครึ่งโล
เนื้อย่างใช่ไหม
สวย
ร้อยกว่าบาท
สไลด์เนื้อย่าง
ร้อยสิบห้าบาทอะครึ่งโลอะ
แต่อันนู้หนึ่งโลร้อยแปดสิบ
สามถุง หกสิบหรือร้อยแปดสิบ
อินเดีย
ไปหกอะไรไปสิ
เออร้อยหกสิบมันนะ
ได้สุรินทร์เพลงจะตาย
ถูกวินอนนะโทษลองติงมาปีท้องเนาะแต่
มันมันสไลด์คนละอย่างกัน
ไปซื้อสไลด์จากบิ๊กซีนะครับ
อันนี้มันยาวไงมันสวยไง
เบทาโกรเนาะ
ของเบทาโกรนั่นเนี่ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอายี่ห้อก็ได้เอาซื้อเนื้อสไลด์
ไม่ไม่มันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลย
มันมีแต่นี่น่ะ
มันมีแค่นี้
แสดงเลย
ฮะ
เดี๋ยวครับ
ไหนแก้วสีขาวอ่ะ
ดันหัวท่านออกนี่ดูเจ๊
เอามาเจ๊ให้แม่มา
จานใครนะ
เจ๊ให้แม่มา
นี่เทให้ใครนี่เทกินเอง
หิวแล้วนะ
อันนี้เบะเหรอเนี่ย
เออนี่เสีย
ปลาไหม
ทั้งวันนะครับวันนี้
ทั้งวันคือ
กิน
ขับรถทั้งวัน
ทำรถทั้งวัน
คือจะกิน
ไอ้ดะ สอดให้เอา
คุณชาย
กินเลยวันแรกก็
จับปลา
สุกปลาจับปลาทั้งวัน
เอาไหม
วันที่สองก็ขายปลา
แจ้งเอานั่น ไม่ใช่มีแต่มันมัน
วันที่สามเที่ยวโอ้
แม่งเก็บทางตู้อีกไหนเก็บมันเน่าได้
โง่เฮ้ย
เที่ยวขับรถ
อ๋อ
แม่งตลับมาทางทมก็สิ
วันที่สี่วันที่สี่ทำอะไรไม่รู้
อ๋อเหรอ มิงจับคอได้ไปจงเออคอเฮ้ยเนี่ย
แต่ปกติก็
วันนี้กินก่อนนะครับ
โน่นยัง
เนื้อย่างนะครับ
โน่นยัง
อ่ะ
น้ำจิ้มนี่กันจันนะครับ
หมดแล้ว
กระตุ้นมุ้ย
อร่อย
ค่าโฆษณาเข้าไหม
<laughs>
โฆษณาเข้าไหม
ไม่มีชื่อนะกันจันสุรินทร์นะครับ
โฆษณากี่เดียว
อร่อยอร่อย
หนูโฆษณามุ้ยหนูก็ได้หนู
แต่แต่เผ็ดนะ
หนูว่าเออเอ๊ะหน่อย
อันอันนี้ ที่ผิดกฎหมาย
ช่วยบุญยกกัน
พี่เสือ
เดี๋ยวงั้นเข้า
อาบน้ำมาก็
นี่เป็นจำปวงเลยอันนี้
ฝนตกทั้งวันนะพอตอนเย็นหยุดตก
มันก็นอนเนาะ
โอ้
ตรงเป็น
ไอตอนไป
ต้มขนม
เที่ยวไปอะไรฝนตกตกทั้งวันนะครับ
จะรอยังนะจะพูดแต่อย่างนี้ทำมันปู
บวชก็ตก
ปูต่อที่เจนเออ
โอ้ย แน่นอน
เออแต่บ้านลิจะรอเลย
อืม
เอาใหญ่ไปมาให้ใหญ่
นี่หนูปวงค่ะ
แล้วก็ยังจะอดอัพจะต้องเรียนโหเสร็จอะไรต่อ
เนี่ยนะ
จะตุ้ยใช่ละ
ยึดทนโอ้เดือน
แต่หน้าตานี่ <laughs> ไม่ได้เลยหน้าตา
ฟิลต้องได้ละลายในปากอะไรอย่างงี้
เย็น เย็น
แล้วก็ตังหกสิบห้าบาท
ทำอะไรเอาไปเก็บหมดแล้วอ่ะ
เอามาแป๊บนึง
เอามาใหม่ <laughs> เซ็นไว้ก่อน
ดูมันนี่
ข้าวร้านอ่ะ
นี่
นี่สัตราบ้านเชิงกระนำก่อน
นี่อันนี้ต้อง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 
อ่ะ
ดูคนเราเอาเอา
อันนี้แหละ
กระนำ
ก็เออตามไปก่อน
น้ำบานเป็นอะไรเป็นอะไร เก็บจังอย่างวุ่น
เอาให้ยายกินก่อนนะครับ นี่เอาให้ยังไง
เอาช้อนดัก
มามามานั่งฝั่งนี้นี่
แยกแยก
นี่เอามานั่งกินนี่เลย
มา เออมานั่งกินนี่เลย
มีอะไรแยกไหมเหนือเอามา
มามามา
จานลงไป
มาออกคลิปก่อน
อย่ามาถ่าย
จานนี่
เดี๋ยวดักมาเลย
แต่มีน่ะ
นั่งอยู่เตาสวยตรงเนี้ย
โอ้แต่
ถ่ายเตาสวย โอ้เมื่อยมือแล้วเนี่ย
มีเป็นพรีเซนเตอร์บอก
ไปเอาที่จับมันก่อนนะ
ไอ้หน้าไม้ที่มันมันตุตราติ
นี่
เดี๋ยวตอนนี้นั่ง อ่ากินกันอยู่
อาโออาปุยน่ายิน
ห้าคน นะครับญาติพี่น้องนะครับห้าหกคน
Kita
เจองานบวชเมื่อเช้าก็บ้านเขาอยู่ฝั่งโน้นเนาะ
เดี๋ยวให้ไม่รู้เขามาหรือเขาไม่
ไอคลิปหนึ่งนะครับคลิปก่อนหน้านั้น
ไม่ใช่ว่าพี่ออสพี่เช้าเรียกก่อน
ไม่มีแบงค์ย่อย
ต้ม
ขอช้อนมาให้บ่
เนื้อกินเนื้อย่าง
ช้อนต้องไปหาอยู่นู่นมั้ง
ไอ้ทำมันถามพี่ออส
โปยมันเอามาแค่นี้
ต้องเอาโอนตัวเฮา
ถ้วยที่สุกเร็ว
ถูกเลยเนาะ
สุกหมดแล้วนี่ อ่า เดี๋ยวนั้นก็ถ้ามันไฟมันดับก็เอาเหลือไว้แค่เตาเดียวก็ได้มั้ง
เอาไว้แค่เตาเดียวน่ะมันมันนั่งเตาฝั่งนี้
เออ ให้มันให้มันดับก่อน
มันไม่มีไหม้ด้วย
ที่หกตัว
ใช่เหรอ
นั่งฟัง
เฮ้ย
มานั่งฝั่งนี้เลย
กะลา
เออไม่ไม่นะ
หกกะลา
โอ้โมกินแล้วก็กินอีก
กินแล้วกินอีกกินน้ำบ้านอ่ะปอง
เอ๊ะ
เฮ้ย
มา
มาอย่าบุญมา
ออกคลิปเลย
มาตะเพือง
มาสิ กินอย่าง
คุยรอ
รออย่างน่าเลย
พูกอยู่แล้วมัดเด้อนี่มัดมาเด้เจ้
เนี่ยหันมาทางนี้เร็ว
ใจถูกใจยาย
เออบางมันก็มัน
ยายยายทวดนะ
บานเด็กเฮ้ย
เออกินตรงนี้แหละ
ย่างให้เลย
เอาเครื่องดื่มหน่อยมั้ง
ยังอยากกินฝั่งนี้
อยากฟินฝั่งโน้นโอมินอยากฟินฝั่งนี้
กินหมดหม้อแรงบายทองเลย
แทนตะเกียบไหมตะเกียบ ตะเกียบไหม
ฮะ
จะสิตะเกียบบ่ จับไม่ได้มือไม่ค่อยดีแล้วนะ
จับอย่างนี้กินอย่างนี้
อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เจ็ดสิบ
นี่เจ็ดเห็ดอีกเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดหนู
สิบเจ็ดงวดนี้ไหมเจ็ดเจ็ดอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ไม่ใช่งวดนี้
ไม่ไง
เจ็ดอะไรก็ไม่รู้
มันนี้ก็อุบแบบ
ไม่บอก
อะไรอยู่เป็นสมบัติ
อันนี้ให้ใคร
บะหนูแม่
งวดนี้
ให้
อยู่ตรงนี้
เลขที่ฉันซื้อ
แม่บอก
นะ
ไอ้ชู้ถูก
นี่ช่วยยายหู
เดี๋ยวก็ยายหก
แต่ก่อนเงยจะไปเจิง
เครือ เมียนเจ้า
บ้านนี้พูดเขมรนะครับ
ขอคุณน้องไม่กำหนักใส่
อำเภอเมืองแต่พูดเขมร
พูดเขมรไม่เป็น
<laughs> อ่ะอร่อยไหม
มาชู้เลยยายแต่
อร่อยไหม
อร่อย
บานชูเหรอช้า
สัมผัสเนาะ
คนทานเนอะต้มปลา
กิสัมผัสกิดาเสยโอ้ยมือจะเนาะ
ยายเก็บเห็ดนะถ้าไปทายไม่ทันเก็บเสร็จก่อน <laughs> ไม่เห็นไง
ที่ไหน
ตกนี่
ได้เห็ดมาไงเห็น
เหนือใจที่นี่
มาจากไหนไม่รู้
บาชูเลยยายเต้ยายโฮบอย
อืมอ่ะชูเลย
เธอมุแบบอร่อยๆพอ
มันแสบตาน่ะ
อย่าไปมองว่ะ
มันเย็นอย่าง ได้เอาช่องคลิปไหม
นี่นะครับกระทะ
เอาไว้มันก่อนมัน
ยืมเข้ามา <laughs> ดูโอ้โหควันฟุ้งเลย แต่มาทั้งตราเลยนะ คู่มือกันใช้เอามาด้วย
อืม
ไปเว้ย ไปบันดิ
อืมสุดยอดเลยนี่
ปลา
ซื้อปลาผมซื้อไป
ขับไปเราวิ่ง
เหล้าเหล้าซื้อเหล้า
แม่อะ
เอาตักไป
ไปบันดิน มันร้อนเลย
เออในปลาฝั่งนี้ไม่มีปลาเลยนะ
เอาเขามาตัก
สุดยอด
โอ้อยู่ในนั้นแหละ
เอาหรอ
นั่นนั่นนั่น
เขาเข้าปนกันแล้ว
อ่ะดู
สุดยอดนะเตาเนี่ย
เราจิ้มไปได้ดุม โป๊ะ
ก็อาจารย์มากินด้วยวะชายจะอิ่มเหรอ
ขายก่อน
กินหรือเปล่า ฮะ
จำหกร้อยค่ะภายก่อน
โอ้โหดูควันจนมองไม่เห็นเลย
ในปลาเมื่อกี้ นั่นไหม
คือเป็นแค่ถ้าบอกเลย
อะไร ไหม
มาอีกคนแล้วสัมภาษณ์อีกคนหนึ่ง
อืม
<laughs> ออกกล้องเลย
ก็โดนแบบปลา
งูยาบ <laughs> แม่ใคร
ครับไป
ยาวยาว
ไปไกลๆเลยไป
ยาวแบบนี้เด้อน่ะแดงเด้อน่ะ
แปลกันเอาเอง แปลกันเอาเอง
ลวกที่ค่ะ
มามามา
มามามาเด็กมาแล้วนอนหมดละมั่งเด็ก
มามานี่มานั่งนี่มา นั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ว่าง
ไปซื้อเนื้อย่างสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
เร็ว
รถติด
รถติด
สุรินทร์อย่างกับห้าแยกลาดลาดพร้าว
แม่
ในเมืองสุรินทร์
เติมเติมให้หน่อย
อุ๊ยเจ็บกันเอาเลยควันมาเลยด้วย
รถติดมากแบบ ประมาณว่า อะไรนะ
เหมือนอยู่ลาดพร้าวอ่ะ
เจริญเจริญเจริญมาก
เลย เลย
<laughs> ช่วงนี้
นั่งนี่เตานี้ว่าง
ไม่ใช่หรอกมัน
พอแล้วเข้มข้นขนาดเลย
อะไรนะมันฝนตกไง
นู่นจานนี่จาน
คนก็เอารถออกมาเต็มอะไปตลาดนะผ่านตลาดแล้ว ไอ้เนี่ยรถมันเยอะ กว่าจะไปแสดงว่าไปไอ้ถนนหลักเมืองแน่เลย ไปบิ๊กซีป่ะ
กะปี กะปีไอ้อะไรวะ
อ้อมอ่ะต้องอ้อมอ่ะ
ได้อ้อมอ่ะ
ผลิตตลาด
เออนั่นแหละติดเลยติดเงกเลยจ้ะ
ผลิตตลาดปุ๊บตัวตรังตะกนอตะตะวง มุตบะรถโตเจงไอ้ อะไรน้องเต่าเลี้ยงมือไปโจบิ๊กซีกันเหมือน
ส่วนรักอ่ะ ก็ต้องเตาเลย
โน่
โอ้
เส้นนู้นคือทั้งเส้นน่ะ
โอ้ชอบขนาดเลย
คือทั้งบริเวณนู้นปิดหมดเลย
<laughs> เป็นเราไม่ซื้อหรอก <laughs> ซื้อซื้อซื้อแต่ไอ้กันจันทร์พอแล้ว
ไหนไหนล่ะ
<laughs> ไม่ไปแล้วซื้อไม่ไหวแล้ว เดินไม่ไหวแล้ว
แต่มันมันเด้งมันเด้งทากีเมียนแบบเอามาแยกขายต่างหากเอาเลือกอยู่คนเองอย่างไตรอย่างโอเจีย
อ๋อนี่เคยไปเหรอไม่ใช่เหรอเคยไป
บัดเด้งทำเมียนจะนี่แล้วเอาตัวโยนแกนจานไปเลยคืออาจจะ
อ่า
อ้าว
กัน
มิน
ทำไมไม่ถาม
เอาใครจะไปรู้ก็เห็นบอกแต่เอาหมูสไลด์อันนู้นก็
นั่นไง
มินก็ว่าเขาเอาแต่หมู
จะมีหมูสไลด์แยก
ตอนนี้กันจันทร์เขาม
สไลด์หมูสไลด์แต่แต่มันมี
ี มีแยกแบบ
ทำไมไม่บอก
ตักตักเอาได้ว่าเอาอะไรบ้างนะครับ
จะต้องเป็นซี่ทีนี้
ไม่ได้เป็นชุดนะ
มัวแต่อมทำนาน
หยิบได้ว่าจะเอาปลาเอาเนื้อเอามันเนี่ยแยก
เขาไปหาหมูสไลด์นะตรงนั้นมันไม่มีหมูสไลด์มีแต่หมูหมัก
แล้วก็ชั่งกิโลเอา ราคาก็
ไปเขียวยี่สิบรอบอ่ะไม่ได้ไปสักทีอ่ะ
จะ ถูกกว่านิดนึง
พ่อไปอยู่ไหน
มาพี่ออนมา
อ้าวย่าง
พี่แจมย่างไม่ทันแล้วโอ้ยยังกินไม่ทัน กับเพชรมากิน
นายนายเพชร
รถไฟดิรถไฟดิ
ตรงนี้ ไหนเพชร
ไม่รถไฟอ่ะ
ทำไมเองไม่มากินตรงนี้ไหนเพชร
เพชรบอกโอ้เดี๋ยวเรียกไปโน่นเดี๋ยวเรียกไปนี่
อะไรยังไม่ยอม
เราได้กินสักที
เร็วฝั่งนี้
มานี่เร็วเพชรมานี่มา
ดูแล้ว
แม่พีทเพชร
ไอ้ไม้ล่ะไอ้ไม้อยู่ข้างในอ่ะ
ไปเล่นเยอะ
น้ำมันเวแตกแบบผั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 บ
ฮะ
ไอพิมพ์ล่ะ
ไปเรียกมาสิ
อยู่ตรงประตูนะ
ไปเรียกมาเดี๋ยวแม่อ่านทอดให้ด้วย
น้องเอา
แต่นู่นใหญ่เลย
นี่นี่ เดี๋ยวดิ ตักเลย
เด็กๆไปนอนหมดแล้วนะเหลือไม่กี่คน
ดักเลย
สุกแล้วเนี่ย
ปกตินี่ก็ เกือบสิบอะได้อยู่เกือบสิบ
สุกแล้วไหม
เหนื่อยกันหมดแล้วไป
สุกแล้วเนี่ยตัก
งานบวชงานอะไรด้วยเนาะ
ไปหาจานมาใส่ไปไหม
ไอ้กับเช้า
มีใครเขาหาให้หรอก
เดี๋ยวจะย่างสุกได้ แจกที่หนึ่งแจก
นี่ครับตัวซนเลยนะครับ
นู่นจาน
ไหมจานอยู่นี่ไหม
นู่นนู่นจานอยู่นู่น
ตัวซน อืม
มา
เออ
เข้าตอนไหนวะ
<laughs> ตัวซนนะครับตัวซน ก็แล้วนะเด้กิโยโตคุย
เอาว่ะ
ถอดเลย
ลูกกินอะไรครับ
โอ้ย
เป็นมอเป็นเอาไหม
ลูกกินผักมั้ย
นี่นี่จาน
มันแก้โป้ยเอง
เอาจานมา
เออมานี่มานี่
เราทำงานเล่น
ถ้าฝั่งโน้นเร็วถ้าฝั่งนี้
ฮะ เราอยู่
กระเดา
ช้า
ไหน
ทำไมยังนมโตกระเดา
ไหนเกี่ยวเอง
ไหนไหนไม่ถูกเต้อันนี้เจ้า
นี่นั่ง
นี่มานั่งนี่เอานี่เอา
นี่เฮ้ยแกตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวอยู่
ไปนั่งตรงนี้ก็ได้นี่
กันงงโหมัน
โอ้
นี่เอาแก้วให้พี่เช่าหน่อย
กันตุ้เตร
อุ้ย
กินสไป
ตรงไหน
นี่ตรงนี้
เออ
เป็น
อาจารย์มาด้วยอาจารย์กันหน้ามา
ขยับไปนู่นก็ได้
ทำไมไม่เอาจานมา
เอามาแล้วเนี่ยเอามาแล้ว
เออ
จ้านี่คือกันโนนี่
มาตักกินไป
ฮะ
ทำไมของเรานิ่งล่ะ
อันนี้น้ำจิ้ม
อันเฮ้ย
เหยอดลงมั้ง
อันเฮ้ย นี่อันด้วยนะ
แก้วหมดระบอกแก้ว
ตักเลยสุกแล้ว
แก้วเลยไม่กันหนึ่ง
เออเอามาเอามาใส่โค้งนะ
สุกแล้วตักเลย
เอาพี่เช่า
เจ๊จำพอ
เอาพี่เจน
หมาทั้งคนนะ
ได้โอ้ย
เอาไม่กินบอกน้ำอ่ะ
กินได้
ฮะ ยูจี้ก็แต่บ้านมากระแดงจี้หนึ่งบาท
น่ามีเหนียมมั้ง
อ่ะดู ไอ้ดูดิ ตักไปกับไหม
สุกแล้วเนี่ย
มีเหนียมมั้งแม่
เออนะไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยตักออก
เอาเลย
เยอะแล้วกินก่อนกินก่อนค่ะไอ้มันบกลง
เฮ้ยอาจารย์ดูน้ำซุปไหม
เจ็บหนัง
เออเปลี่ยนเออ
มันจะไม่เอาถ้าเจ็บหนัง นั่งมันมึนโอดแอบนะ
สุดยอดจริงไอ้เตาเนี่ย
ซื้อเลย
เฮ้ย
มามากินเตานี้
ดูเตานี้นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งไปคนละครึ่งไป
กับ กับเตานี้นะ
ช่วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวช่วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คนละครึ่งไป
เงียบสนิทเตานี้
เอาแก้วแม่ไปไหนนะ
เติมทาน
ไอ้ไอ้
นี่ทานมาแล้ว
ไอ้ที่อยู่อยู่ที่กรุงเทพก็ยังไม่ล้างเลยนะกินเสร็จ <laughs> ถ้าไม่กินไม่ล้างนะไอ้อยู่นู่นนะกินเสร็จไว้อย่างนั้นแหละ
ถ้าจะกินอีกค่อยล้าง
เออ
พอแต่บ้านพอแต่เลยอะมันยอมเลี้ยงกับเปีย
เวลา เวลาจะกินเนี่ยล้าง
มาใช่ไหม
เดี๋ยว ไอ้เจ๊แจ๋เนี่ยจะสุดเลย
เนาะแกจูดจูดอยู่อ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยของ
น้องตอนน้ำโฮไปจำเลี้ยงเลยเนาะ
เดี๋ยวค่อยล้างล้างเครื่องซักผ้าไงเคยเอาเครื่องยิง
ขาดเลย
ล้าง <laughs> ล้างกระทะ เครื่องแรงดันยิง
ว่า เตาเจ้าเลยเรือ
ถูกแล้ว
ต้องจุดไอ้นี่ไงมันต้องจุด
จ้า
หรือชอบกินตับ
แต่จุดถ่านจุดอะไรควัน
เออชอบกินอะไรก็กินไป
กินตับนี่กินไปสุกแล้ว
ไม่ชอบกิน
ห่อหรือแต่ชอบกิน
เตานี้ก็กินไฟหน่อย
เอาเลยตัวก็
เอาแกงใส่ผักให้หน่อย
พูดจริงเลย
กินปลาเบื่อครับวันนี้กินหมู
กินผักด้วยมีประโยชน์
ไม่ใช่ไม่ใช่เบื่อนะขายหมด
เอาปลาหมอมาย่างสิ
ขายหมดแล้ว
นี่ปลาหมอไม่ย่าง
นี่
ขายหมด
ไอเนี่ย
ปลาหมอแย่งกัน
ปลาหมอนี่เขาจับย่างแล้วหมดแล้วที่เขียงให้จอง
ดะสโนน้องนี่
ตลาดจอง
แต่นี่ น้ำคะแนนจับโหบปลาหมอไปสระเตรียได้
เย้ มันหนักแล้ว
สระกระวันจับของสระกระวัน
จับคอนโซลกวัน
เออ
อะไร
นี่
อันเต๊ะ
นี่
ไม่รู้ใครจับ
กลับมาจาก บ้านท่าสว่างเนี่ย
หากับแกล้ม
กับแกล้ม
อยากแบบไม่ไปหวาดปลานิลว่ะ
โอ้ตัวซอลคลาหนูเฮ้ย
เออไม่ไหวปลานิน
เอ๋ไปเยอะ
บ่บ่ท่าบ่ท่ามัดเสบาตัวบังออยทำไมนั่นน่ะ บังอยู่ไตรกรัน
บางอย่างน่าไอ้บ้านไปกลาง
หน่อยแต่นี่มันอยู่อ่ะอยู่ไตรกรัน ใครกินรับผิดชอบด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นะโอ้ยกี่บัง
นู่นสิ
เด็กเลย
นู่นนู่นไม่เกี่ยว
โอ้ยกี่บังไตรนิ่มก็ไตรแกร
นี่มากัน พี่แกมาเนี่ยเคย
โอ้ย
หนูอาปุ้ยอ่ะมันน่ะ
มายังไม่หมด
ไปเล่นปุ้ยตัวน่ะ
โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวกินก่อน
เย็นคุยโฮเต้า
คุยเขาก็อิ่มอิ่มเนาะต่อ
เนี่ยเขาพูดแล้วคน
หมดตัวนูนแล้ว
เนี่ยจะยกคิ้วจะปุย
มา
น่าไปได้ปุยวะ
กินตอนนี้ก็มาประมาณ
อาจารย์อาจารย์ให้พ่อหน่อย
หมดแล้วเดี๋ยวจำหนึ่ง
เออมา
เคยจากกิตู้ทัดจากกิตู้ออยซี่กิตู้ คนสั่งแล้ว
อิ่มอิ่มไปไหนอิ่มอิ่มไม่เอา
เท่าไหร่นะแม่ ตัวปลาหมอได้
ไอ้แมคโคร
นี่นี่อาจิ้มสองคน
ประมาณไม่ถึงสองร้อยเนาะได้ประมาณร้อยร้อยแปดสิบกิโลนะ
เนี่ยแกรู้อัน
มันอะปุ้ยเอ๊ะ
ใช่
อยู่ที่ร้อยแปดสิบกิโล
นี่ค่ะเจอบัตรเจลมี
เยอะอยู่ ได้กินเองประมาณ ไม่ถึงห้าโล หมด แยกกันหมด
แย่งกัน
แย่งกันแย่งกัน
ชุลมุนแล้วตอนนี้
แยกกันชู เหลือเหลือประมาณห้าโลแย่งกันชู
นายเขาว่าไม่เดือดนะเดือดจนเนาะ ไม่มีไข่
ของใครอ่ะ ของใคร
ชุลมุนเหลือประมาณสักสามโลแล้วตอนนี้
ผัดเดียว เป็นอะไรกัน
ไปบ้านแยกกันหมด เอา เอาไปส่งผิดบ้านโดนเอาอีก
เอาอะไรถุงสุดท้าย
ปลาหมอ
ผมโตไม่ได้ใช่ไหม
คนไปส่งชื่อเหมือนกันไงคนในหมู่บ้าน เอาไป เอาไปส่งผิดบ้านไอ้ไอ้ไปส่งผิดไอ้
แทนที่จะไม่เอา
มาแล้วก็เอา มาแล้วก็เอาเลยก็ว่า
แทนที่จะไม่เอาแต่
เกี่ยวตู
ไม่
เอา
บัด
ไม่มีอะไรกินด้วยกำลังจะไปหากับข้าวอะ
เออนี่กัดเถอะ
หมดเลย เจ้าของเกือบไม่ได้กินแล้ว
อืมพวกกัน
โอเคครับกินกันก่อนนะครับ
กินผักด้วย
มอโต้เนี่ยจะทันสมัยกว่า
แล้วมีประโยชน์มี
รุ่นไล่